ขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องครูหยาขอนำเสนอประวัติพระภิกษุณีอีกองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา ก็คือพระนางเขมาเถรี พระนางเขมาเป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงสาคละ แคว้นมัททะ พระนางเขมานี้มีชื่อเสียงที่มีรูปร่างผิวพรรณสวยงามมาก ต่อมาพระนางได้อภิเษกเป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระเจ้าพิมพิสารมีศรัทธาในพุทธศาสนา ได้ชวนนางไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แต่พระนางเขมาเทวีจะหลบเลี่ยง เพราะเกรงว่าพระพุทธองค์จะติเตียน ที่พระนางลุ่มหลงในความงามของตน ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารให้กวีแต่งเพลงพรรณนา ถึงความสวยงามของเวฬุวัน ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ พระนางเขมาเทวีจึงยินยอมเสด็จมาที่เวฬุวัน พระพุทธองค์ได้บันดาลให้พระนางเขมาเทวี ได้เห็นรูปของเทพธิดา ซึ่งสวยงามมากกว่าพระนางเขมาเทวีหลายร้อยพันเท่า และทรงบันดาลให้รูปเทพธิดานั้นเปลี่ยนแปลงแก่ชราจนถึงแก่ความตาย พระนางเขมาเทวีได้เห็นดังนั้นเกิดความสังเวช พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนว่า การหลงในความงามเป็นต้นเหตุของราคะจริต พระนางได้ฟังเกิดบรรลุในธรรม สำเร็จอรหัตผล พระนางจึงขออนุญาตพระเจ้าพิมพิสาร ขอบวชเป็นภิกษุณี พระนางเขมาเถรี มีความสามารถในการอธิบายธรรม และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ ให้เป็นเอตทัคคะทางปัญญา เช่นเดียวกับพระสารีบุตร ขอให้ผู้ฟังทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ สาธุ สาธุ